และถึงเวลาที่เราจะมาสู้กันต่อครับกับศึกช่อง 8 มวยไทยเยือนถิ่น X Legend Fighting Championship คู่ 2 วันนี้ครับจะเป็นการชกแบบ MMA หญิงในพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมระหว่างนักชกจากประเทศไทยและประเทศปากีสถาน เราไปพบกับนักมวยท่านแรกจากมุมดำอายุ 24 ปีถึงสูง 158 เซนติเมตรมีสถิติการชก 1 ชนะ 1นะนักชกที่มีฉายาว่า The Harley Quinn นักชกจากประเทศไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับลูกน้ำบุญสอน And our first fighter from the black corner, Luknam Bunson. ส่วนคู่ชกของเธอนักชกจากมุมแดง Fighting out of the red corner, she is 26 years of age, stands 152 centimeters tall, with a fight record of 5 fights, 3 wins. Please put your hands together for Anita Karim from Pakistan. นักชกที่มีฉายาว่า The Arm Collector นี่คืออานิตา คาริม และส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณทวีพงศ์วุฒิพรหม
เอาละครับ MMA หญิงครับโอ้โหคู่นี้
คนแรกนี่
มุมแดงขวัญใจชาวไทยคนใหม่ครับลูกน้ำบุญสอน
เป็นนักมวยปั้มดีกรีทีมชาติเลยนะครับ
ครับ
เจอกับอานิตาครับ เป็นนักปล้ำเหมือนกันนะครับคนคนนี้เคยต่อยเวทีใหญ่ๆมามากมายแล้วนะครับ
ครับจอมหักแขนนะฮะเอาละครับมาดูกันเลยครับลูกน้ำบุญสอน
เจาะ
ตัวสูงกว่านะครับใส่เสื้อดำนะครับส่วนอานิต้า จากปากีสถานเขาบอกเก่งที่สุดในปากีสถานครับพยายามเข้ามารวบแต่ลูกน้ำไม่ยอมของเรานี่มดนักมวยปล้ำนะครับ
ปั๊มติดเข้าไปตรงกรงครับอานิตาต้องพยายามออกมาจากกรงครับ
ใช่แล้วครับติดลูกกรงบิดกลับหาจังหวะเอาทุ่มได้ครับโอ้โหอานิต้า
โอ้โห ตอนนี้
นี่แข็งแรงจริงๆครับโอ้โหแล้วที่ถือได้ว่า เธอนี่เคยได้7เหรียญทอง1เหรียญเงินนะครับในการแข่งขัน grappling ของประเทศปากีสถานเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนสู้นี่ถือว่าถนัดอีกอย่างหนึ่งครับแต่อย่า ให้มาหักแขนนะครับเดี๋ยวลูกน้ำเรานี่อาจจะเป็นยุงซะไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต่อยอานิต้าต่อยใหญ่เลยครับลูกน้ำเอาตัวรอดก่อน
โอ้ ยืนพาวเป็นพาวแล้วครับ
เข้าเป็น half guard นะครับ
ครับ
เป็น half guard
จังหวะนี้ลูกน้ำต้องพยายาม
ตอนนี้เป็นไง
underhook ครับแล้วขยับสะโพกออกนะครับถึงจะยืนขึ้นได้แต่อานิต้านี่กดหัวไว้เลยครับ
ครับ โอ้โหแต่อานิต้าไม่ยอมแล้วครับมาถึงกดหน้าของลูกน้ำเอาไว้แล้วพยายามกดหาพื้นที่ในการเล่นงานขยี้ศอกโอ้โหเลยลูกน้ำโผล่หน้าขึ้นมาเหมือนโผล่น้ำเลยครับหายใจก่อนครับอานิต้ากดหน้าของลูกน้ำเอาไว้ศอกขยี้หน้าเอาศอกพยายามกดขยี้หน้ายังไม่ได้โอ้โหตอนนี้โอ้โหอานิต้า
ทุบแล้วครับ
ตัวใหญ่แข็งแรงครับคือจริงๆตัว เตี้ยกว่าลูกน้ำนะครับไม่ธรรมดาครับเคยต่อยมวยไทยมา2 ครั้งด้วยและซ้อมมวยไทยอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคโอ้โห
โอ้โห
ซ้ายล็อกจากขวาจ้วงครับโอ้โหอานิต้า
งานหนัก ลูกน้องต้องพยายามตั้งขาให้ได้ก่อนครับ
ลูกน้ำครับตอนนี้
ถ้าตั้งขาได้ก็จะยืนได้
คือตั้งขาให้ได้ไม่ว่าครับเอาตัวให้รอดก่อนนะครับลูกน้ำ ตอนนี้อานิต้าขยี้อย่างเมามันเลยครับเวลาเหลืออีก3 นาทีครับลูกน้ำเอ้ย
โอ้
สู้หน่อยโอ้โหอานิต้าแกซ้ายล็อกแต่ขวาจ้วงครับลูกน้ำรัดเอวไว้ครับไม่ให้อานิต้ามีพื้นที่ในการเล่นงานถีบไว้ต่อยถีบไว้ เอาเท้ายันต่อยอีกทีครับพยายาม
สี่ไว้ หมัดลงไปครับ
ชิงหมัดโอ้
หมัดลงไปอีกแล้ว
ยังไม่โดนสาวหมัดใหญ่เลยครับอานิต้าโอ้โห ว่าสาวหมัดอย่างกับว่ายน้ำต่อย
โอ้โหเอาขึ้นมาแล้วครับ
ลูกน้ำพยายามขึ้นมาต้องอาศัยทักษะมวยปล้ำแล้วครับนี่คือนักมวยปล้ำทีมชาติลูกน้ำขึ้นได้แล้วมาแล้วครับลูกน้ำ
โอ้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหขาแต่ขายังติดอยู่ข้างหนึ่งครับเท้าขาออกมาได้นะครับ
มา ทำไงโอ้โหล็อกแทงเข่า
เข้ามาแล้วโอ้โหตีเข่าแล้ว
โอ้โหเต็มท้องครับแทงเข่าอานิต้า
ต้องตีเยอะครับลูกน้ำ
โอ้โห มาเอาเข่าบังไว้ก่อนครับ เอาเวียง พยายามจะทุ่มข้างสะโพกไม่ได้ตามมากระโดดเตะ
เหวี่ยงไปแล้วครับโอ้ย
อานิต้าถอยฉากมาเอาละครับลูกน้ำ มาตอนนี้เดินขยับวนหน่อยวนหน่อย
หายใจก่อนครับ
อานิต้าเดินมาลูกน้ำเตะหลุดครับยังไม่ได้
หลับ
เอาละครับอานิต้าแม่แก หมัดขวานี่แกเล็งเป็นเรดาร์เลยครับยังไม่ได้อะไรต่อยโอ้โหต่อยซ้าย
ฮุ
ฮุกโอ้โหลูกน้ำโดนหมัดร่วงเลยครับ
ลงไปแล้ว
ยัง พยายามยืนให้ได้อานิต้าไม่ยอมให้ยืนครับ เป็น side control
ใส่โทนครับเอาหักแขนอาบา
ไม่ได้ อ้าวจะใส่ armbar ไม่ได้อีก
ไม่ติด
โอ้โห อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวครับลูกน้ำบอกขอหายใจก่อนต่อย
ถีบโอ้โห
รวบขายังไม่ได้ยืนได้อีกแล้วครับลูกน้ำ นี่แหละครับนักมวยปล้ำทีมชาติไทย
headlock ไว้ครับ จังหวะนี้ headlock ไปด้านหลังครับตอนนี้พยายามเกี่ยวขาครับแล้วเคาะครับ
จะเคาะไหวหรือเปล่า ตอนนี้อานิต้าแข็งแรงจริงๆครับโอ้โห
โอ้โห
แกตัวเตี้ยกว่านะครับลูกน้ำเนี่ย158อาจารย์152ห่างกัน6เซนแต่โอ้โหอานิต้านี่เขาเรียกเตี้ยตันนะฮะ
แข็งแรงมากครับ
แข็งแรงจริงโอ้โหเราทุบใส่ลูกน้ำลูกน้ำก็ คลองตัวเวลาเหลือถึง1 นาทีครับ
ค่อยๆขยับไปครับ
มาอานิต้า
คืออานิต้าเนี่ยคุมหัวไหล่ด้านซ้ายไว้นะครับทำให้ลูกน้ำเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะครับอานิต้าต้องเบียดลงไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ไป คือพยายามกดไหล่ซ้ายของ ทางด้านลูกน้ำไว้นะฮะคุมไว้เลยแล้วก็จะเข้าตอนนี้เป็น half guard อยู่ครับ half guard ตอนนี้ ลูกน้ำก็เอาตัวรอดไหวไหมอานิต้าก็มาเอาละครับลูกน้ำนอนก่อนครับนอนก่อนเอาเท้าพยายามยันไว้อุ้ยตายแล้ว ตื่นเต้นจังเลย
เป็นไงล่ะ
ภาพก็จับมาที่กองเชียร์น่าจะกองเชียร์ลูกน้ำแล้วครับ โอ้โห อ้าวแล้วมวยล่ะ
เอา มวย
แล้วติงภาคไม่โอ้โหไม่ออก
มวยไปต่อแล้วครับขึ้นหลังแล้ว
เมาหลังครับเมาหลังจะใส่กี่โอ้โหเรียนได้แค่โชกแต่โชกไม่ได้ครับโชกไม่ได้ครับต่อยล็อกล่างต่อย
เดี๋ยวจะชก ทุบก่อน 10 วิ
กรรมการหมดยกหรือเปล่า ยังครับยังกรรมการว่าไง หมดยกครับ โอ้โห
นึกว่าไปแล้ว
ก็อยากจะ สร้างชื่อเสียงมากๆนะฮะมาดูนี่ครับ
โอ้ โห
ทุบโอ้โหนี่แข็งแรงมาก
เหวี่ยงลูกนี้ ทุบครับ
แล้วดูครับ ต่อยโอ้โห โอ้โหลูกน้ำรับเยอะมากเกินไปครับ
สัง โอ้ยรับอย่างเดียวเลยครับ
แต่ MMA เนี่ยมันไม่มีการรวมคะแนน แต่ว่าถ้าครบยกแล้วเนี่ยกรรมการ3ท่านมองยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีชนะได้10แพ้ได้8อะไรไม่มีนะครับไม่เหมือนมวยไทยเอาละครับมาดูยกที่2ครับ
ใช่ครับ สรุปเมื่อกี้หมดยกไปนะครับ
เอาละครับมาดูยกที่2อานิต้ายังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ อานิต้าคาริม ลูกน้ำแม่จะเตะ ชักจะยกขาไม่ขึ้นนะครับ อานิต้าเดินขยับเข้ามาลูกน้ำเขี่ยล่าง
เตะ
ยังไม่ได้อานิต้าเข้ามาพยายามใช้หมัด
วนเตะ ต้องออกอาวุธเยอะๆครับ
เอาละครับ ลูกน้ำเตะพับในเฉียดไปอีกแล้ว เตะพับในต่อย
โดน
อานิต้าเข้ามารวบอีกแล้ว
double leg ครับโอ้โห
ยก เราจนได้ครับโอ้โห takedown จับรวบได้แล้วก็โอ้โหตำแหน่งดีด้วยครับ ตำแหน่งของอานิต้าดีด้วยเข้าไป half guard ครับ เข้า
สมมุติถ้าจะลุกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกน้ำต้องผลักออกแล้วพยายามทำตัวให้ห่างครับแต่ไปกอดมันก็เลยแบบขยับออกไม่ได้
มันขยับไม่ทันด้วยนะฮะและติงว่าอานิต้าเข้าเร็วพอสมควร
ค่อนข้างรวดเร็วเลยครับ
ครับ
เหนียวแน่น กดตลอดเวลาครับ
ใช่แกแข็งแรงกว่าแต่ก็ต้องดูวิธีการแก้ไขของลูกน้ำนะครับ ตอนนี้ลูกน้ำก็ต้องมีสติครับ เอาละครับอานิต้าแกไม่สนแล้วครับพยายามใช้หมัดลูกน้ำถีบสกัดไว้เอาเท้ายันไว้เอาเท้ายันอานิต้าทิ้งยุบแล้วเอาแล้วครับจะใส่โอ้โห
ทุบ ขึ้นหลังแล้วครับ โอ้โห
rear naked choke ครับยอมไหมยอมครับ
แทบ นะฮะ คือส่วนมากเวลาที่แบบขึ้นหลังเนี่ยแทบจะ 100% นะครับที่จะติดนะ
คือ มันไม่มีทางแก้ไง
มันมีครับแต่มันยากมันแก้มากมันแก้ยากมากครับสำหรับนักกีฬาเนี่ยคือหลังเนี่ย
โอ้โห
ต่อยคืนก็ลำบาก โดนล็อกก็กันยาก
ใช่ คือพอสอดแขนเข้าคอได้ก็ เป็น rear naked choke เลยนะดูเลยฮะแข็งแรงจริง
สังเกตเกม MMA เนี่ยคือขึ้นหลังคือเรียบร้อยแน่นอน
ใช่ ขอให้ได้เมาส์หลังนะฮะแล้วดูครับโอ้โหทุบ มา แล้วนี่
แต่ อันนี้ลูกน้ำได้
พยายามใช้เข่าตอนยกแรกนะ แต่พอขึ้นมานี่ อานิต้าแกเข้าหลังได้เนี่ยครับ แล้วก็สอดแขนเห็นไหมแขนซ้ายครับ
ซีดเบลฮะตำแหน่งนี้
ยก โอ้โหลูกน้ำเบาเลยครับ นี่ก็โดนเกือบโดนแล้วเนี่ย
หัวไหล่กดลงตรงคอครับ
ใช่
คือเวลาโดน pressure บ่อยๆเนี่ยมันเหนื่อยครับแล้วเนี่ยเห็นไหมสังเกตขาข้างหนึ่งล็อกแขนไว้ด้วยนะ
แล้วเนี่ยครับ เรียนในกระโชก ใช่ คือสอดแขนเข้าคอได้อ่ะเชิญพบกับคุณแมทธิวเลยครับ
และคู่สองวันนี้จบลงเรียบร้อย Ladies and gentlemen, about number two this evening, we have here our winner, 1 minute and 25 seconds into round number two by way of rear naked choke. Please give it up for our winner from the red corner, Anita Karim from Pakistan. โอ้โห แข็งแรงสุดๆครับนักมวยคนนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับ ขอบคุณลูกน้ำบุญสอนด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้โอ้โห นักชกจากปากีสถานสุดยอดจริงๆครับ ขอเชิญผู้ชนะนะฮะไปรับเหรียญผู้ชนะนะฮะที่backdrop ของเราฮะซึ่งตอนนั้นนะฮะเราได้รับเกียรติจากคุณอังกูลศรีกัลยาณบุตรครับ รองผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับที่ขึ้นมอบเหรียญหลวงปู่ทวดขนาด 6 นิ้ว ลงเสกเรียบร้อยครับ ปลุกมาอย่างดีครับ ที่นักมวยที่เป็นผู้ชนะในทุกคู่จะได้รับกลับบ้านไปเป็นของตัวเองครับ สุดจริงๆครับ โอ้โห ยินดีด้วยนะฮะ นักชกจากปากีสถานครับ